พี่ปอกพี่บอกมาได้เล่นยังแค่แบบออนานแค่ไหนหรอล่าสุดเรื่องอะไรอะ่ะล่าสุดก็คงเป็นละครเตรียมล่าพลชนอะไรอย่างงี้มใช่ที่เห็นผมบูอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นแนวที่แนวทางที่ถนัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเห็นอะไรที่ดูเดือดกว่าเดิมแล้วก็เห็นศิละปะของไทยมวยไทยมากขึ้นกว่าเดิมจากตัวผม,มนะครับกับกีไม้ลายมือเราหลังนี้มันแบบหนักนะหนักก็ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเขาลงทุนมากอะ่ะเขาให้เวลาเราถ่ายทํานานมากเพราะฉะนั้นความละเอียดของแต่ละช็อตแต่ละคัดเนี่ยมันละเอียดมากจริงๆก็อย่างที่บอกไปก็คือกลับไปเช็คมอนิเตอร์แต่ละทีก็คือเพลแบ็กแบบสโลโมชันทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ลงทุนมากค่ะชอบมากชอบมากาก็ตอนแรกก็เหนื่อยมากอะ่ะ<ๆ>เหนื่อยมากแต่ว่าพอเห็นภาพเห็นทุกอย่างเห็นพุตแล้วมันคือยิ่งเห็นยิ่งมันอ่ะคือแบบ เราถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจช็อตเนี้ยเราก็ไปกระซิบพุ่มกลับใหมนะ่ขนาดเหนื่อยมากนะพี่ผมว่าอีก,อกเทคได้อีกเทคได้อะไรเง<ช>ี้ยเออรูอ้สึกมันรู้สึกมัน,มนครับเองรึเปล่าหาเจอขอพุ่มกลับเขาใช่ใช่กระดูกกระเดี้ยวเรามันเฮ้ยได้อยู่ยยใช่ใช่ได้อยู่เลิศดเ,เลือครับแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่แข็งแรงอ่ะขาดถุงรักถุงขาดขายพรีเวดดิ้งโอเคครับผม สนุกมากใช่ใช่ก็ได้รับเกียรติครับแล้วก็ได้รับเกียรติคัดเลือกมาก็จริงๆมันชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับผมแต่เขาผู้ชายชวนคุณไปคุณก็เลยตอไปตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปเลยปล่อยรูปไหนที่เขานอนผมไม่ได้แปะนะเป็นผมส่งให้ยายาเป็นคนแปะสติกเกอร์ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไปไปสัมภาษณ์ยายาได้เลยแปลว่าคุณส่งให้ยายาก่อนใช่ เอาไปแล้วเขาก็ไปอ๋อแล้วกลับมาเรียกว่ารูปนี้ผ่านทูกแล้วใช่ไหมผ่านทุกยายๆแล้วใช่ใช่เพราะว่าผมว่าน่าเด็ดตัวเขามันรู้ก็คือเขาก็จะขอร้องคุณยังแป่ให้ขอบคุณแฟนเขาเถอะคระองค์เราให้ยเด็ดตัูไหะให้เด็ดตัวปะใช่ก็พอพอเสร็จพอพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็ญาติก็เอาไปแล้วแบบ แล้วก็ไปแต่งๆแล้วก็เอากลับมาเท่านั้นเองแตนยบอกว่าพี่หม่งเป็นคนไทยบ้านเหรอก็คืนกำไรสู่ประชาชนยังมีมล่ะลูกนะไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้มันเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหูแต่เขาบอกเขินมากนะแล้วหรอเขินอะไรใส่ขนาดนั้นไม่ต้องเขินแล้วอีกนิดนึงจะถอดแล้วไม่ไหนเพราะ อ่อใช่ใช่ใช่แล้วนานๆคนจะได้เห็นลุคแบบนี้เราไม่ได้แทนลุคในอฟซมั้ยไม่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 ในแดนละมัฟเรามีอีกไหมพี่หมาโอ้โหเพียบที่ไม่ลงอีกเพียบเลยครับลงไม่ได้เออาแฟนๆเรียกร้องมากๆกบบพี่มากื่อยๆไ้ไหมเสิร์ฟได้ไหมเสิร์ฟได้ไหม ไม่แน่ไม่แน่อาจจะอาจจะให้รอดูในอนาคตแบบเวลาคิดถึงอะไรเงี้ยคิดถึงแล้วเดี๋ยวโดนแก้เออหรือว่าเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นโพสที่ทวยอลตอนแต่งงานอะไรอย่างนั้นอ,อ,อะไรอย่างนั้น <c oughs> อะไรเดี๋ <c oughs> ยวได้เห็นนะะขอย้อนกลับไปตอนถ่ายคือเป็นจริงไม่เขาสองน่อยตอนนั้นควารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะจากเราที่ผ่านมาแล้วเขารู้สึกดีใจตอนตอนถ่ายแล้วก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบมันพึ่งอ่านะ คือมันแบบทั้งทั้งเพื่อนทั้งคิมทั้งจ๋าอะไรเงี้ยก็แบบมันใส่เวลให้อะไรเงี้ยมึงเห็นแล้วมันก็แบบเพราะเราเองคือเราไม่กับเจอชมพู่มาเลาใช่ใช่ใช่พอเห็นเขาดีวันนี้เราแบบได้บอกอะไรเขาไหมันนอะไรนะได้บอกอะไร ไม่ได้บอกเราเราไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราโตมาด้วยกันแต่เนาะเราพอพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุดที่สุดในชีวิตแล้วอะ่ะเห็นหน้าตอนนั้นมันแบบโผล่มันแบบก็แบบก,ก็ถ่ายผมก็สนแนปช็อตไปตามหลังเลยขขเยขอบคุณมากครับเออกล้องดีครับ <c oughs> ไปหุดเขาเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนีกว่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสำหรับใครก็ได้ถ่าย ลองที่บเอนะความสุขตอนนั้นเ่ไรา้เยเรารู้สึกว่ามันประสบความสําเร็จไปอีกขั้นระดับหนึ่งของชีวิตอีกแล้วอะ่ะแบบเออเราเห็นเขาสําเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมากๆเรือว่าเราก็เหมือนเตรียมลูกโตไปพร้อมกันนะลูกแล้วเหรอยังยังครับผมก็ก็คุยกันอยู่ว่าจะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังกาหนดไม่ได้ แต่ว่าคือด้าน support เก s u o u ครับบอกอะไรของไปทาะอยากบอกอะไรไหมไปเที่ยวกันอีกไหมโอเคดีคนเลยไปท้งแก๊งเลยมีล่สุดก็คือคนแซวว่าท่านี่มีออ้หรออ๋อที่ไปเกาหลีครับเข้เข็นเห็นภาพมาคนกับเขาแคน่เออ๋อก็ ก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปคลิปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอัพลงให้ดูในยูทูบด้วยครับก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไงเออไม่เคยทำากใเคยเห็นไม่มากขนลยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้นแอบไปถ่ายมาในวัดในวัดถ่ายในนั้นถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรมนะถ่ายเล่นกันเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหมเพราะเป็นยังไงเขาไม่มีอะไรก็เป็นการตามหาหัวใจแล้วกันเออกำกลับโดยคุณคิมเบอรี่ครับทำไมถึงมีละครนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณจะทำกำลังดังนะฮะเราก็เลยอ่านสักหน่อยนึงละครสั้นสั้นมากๆอะนะรอดูเดี๋ยวรอดู เราก็อาจจะได้เห็นในจีเห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยวมีในการตัดต่ออตัดต่ออยู่ใช่ตัดต่ออยู่ครับตัดต่อตัดต่อใช่ใช่เพรสนุกสนุกก็ก็สนุกดีนะสั้นมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวังแต่แต่มีให้ดูแต่มีให้ดูแต่ว่าเพาชมนะไอความใสชุดแบบทันสมัยแบบหน้านางเกาหลีไงโอ้ยขอบคุณครับได้อยู่ใช่ไหม เนาะน่าจะมีละครสักเรื่องไปถ่ายเกาหลีเนาะผู้จัดครับอยากใส่อยากใส่แบบจริงจังใช่ไหมเนาะนั่นมีบทแบบดีๆแล้วก็ไปเล่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าไปเล่นเกาหลีเลยแต่ถ้าไปเล่นเกาหลีจริงๆผู้จัดนมันจะต้องเป็นแบบโบราณหน่อยต้องเอ่อย้อนย้อนยุคนิดนึงเนาะประเทศไปอีกแบบน่าได้หรือเปล่าเนี่ยได้ไม่ได้อ่าโอเคโอเคค่ะ